สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกับเสียกใหญ่กินแซ่บนะครับเนาะ มื้อนี้เฮากะบ่มีหยังหลายครับ เฮากะสิมีนี่แหละครับ ตำบักแตงกับย่างไก่เนาะครับเนาะ เอามื้อนี้กลับมากันกับน้องๆ ครับ ก็คือเก่าครับ อันนี้แนะนำตัวดู
สวัสดีจ้า น้องยาย่าจ้า
สวัสดีจ้า น้องอ้อมจ้า
มื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ อยู่กับบรรยากาศฝนตกใหม่ๆ นะครับเนาะ ฟ้ามืดๆ ครับ ข้างหลังกับแม่น้ำโขงนะครับเนาะ กับประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะครับ เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ หิวแล้ว กินโลดนะครับเนาะ เอา บายโลด เอาบ่กินซี่แค่เนี่ย โอ้ย นี่ตอนใหญ่ๆ ไปโลดเนี่ย เนี่ย เอา มาครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ครับวันนี้ ซดน้ำกัน ครับ ตำบักหุ่ง โอ้ บ่แม่น <laughs> ตำบักแตงเนาะครับเนาะ ตำบักแตงแซ่บๆ เนาะครับเนาะ มา ปิ้งไก่แซ่บๆ นะครับเนาะ พ่อบ้านมันปิ้งให้
บ่ยากหรอก
กินนี่เนาะ มาเลยครับ มา กินก่อน ซดน้ำใส่น้ำมันพี่น้อง แซ่บๆ นะครับ ครับ สุดยอด น้ำปลาแดกมันแซ่บแซ่บครับ
มาดิ
ซดน้ำแบบ กินน้ำ
ใส่มาดิ
มาเด้อครับเด้อ กินนำกัน กับลมพัดเย็นๆ นะครับเนาะ เย็นดีครับ กินข้างแม่น้ำโขง มาครับ คำนี้แซ่บๆ นะครับแล้ว ว่าครับพี่น้องเป็นไงอ่ะ <laughs> อายกล้องนะครับเนาะ กินอย่างเดียว เบิ่ง มาเลยครับพี่น้องปิ้งไก่ เป็นโตนะครับ ไก่บ้านเขา แซ่บๆนะครับเนาะ มาครับพี่น้อง โอ้หุ่นน้ำลงไปก่อน สุดยอด สดเลยนะครับนะ กินมาไกลเหรอ มาครับเดี๋ยวกัน สุดยอดครับพี่น้อง คัก เนาะครับ กินเดี๋ยวมันอิ่ม บ่อิ่มห้ามลูกครับ ว่างงามๆนะครับเบื้องหลังอะ วิวบรรยากาศ กระลงโขง สุดยอดครับ เอาละครับวันนี้เขากับบ่มีอย่างไรนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสำหรับนี้สวัสดีครับ